ว่าในที่สุดครับเช้านี้ราคาทองคำก็ลงมาปิด gap จนได้นะครับคุณผู้ชมครับราคาลงไปนะครับถึง 3293 นะครับจากนั้นเด้ง rebound มา 3305 แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อนะครับว่าวันนี้จะเด้งขึ้นไปถึงประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็โอกาสที่จะลงต่อเนี่ยมีประมาณไหนบ้างนะครับเดี๋ยวรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอครับ ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันครับกับโบรกเกอร์ FBS นะครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับเปิดบริการมายาวนานนะครับปีนี้เข้าสู่ปีที่ 16 แล้วนะครับผมก็ในเรื่องการฝากเงินถอนเงินเนี่ยทำได้ค่อนข้างไวมากๆเลยนะครับหากท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่น้องแอดมินได้เลยนะครับ มาทุกคนครับเดี๋ยวมาดูทิศทางทองคำกันต่อนะก็ตามที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับราคาเนี่ยได้เทลงมานะเช้านี้ลงมาค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับลงมาแบบนะ32993 เลยนะครับก็ลงมาปิด gap นะครับจากนั้นมีแท่งที่เด้ง rebound ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสแกนแนวรับกันก่อนนะครับเบื้องต้นครับเดี๋ยวเราไปดู time frame สัปดาห์นะครับ time frame สัปดาห์เนี่ย week เนี่ยปิดเป็นไส้ข้างบนค่อนข้างยาวนะโอกาสที่วันนี้จะกดตัวลงไปต่อมีค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็เช้านี้ครับราคากดตัวลงมาจาก 3315 นะครับมาที่ 3295 เลยนะครับรวมๆก็ประมาณ 2,000 จุดแล้วนะครับผม3,000 2,000 จุดละ เรียกว่าลงมาปิด gap เรียบร้อยนะครับแนวรับต่อไปครับถ้าดูจาก time frame day เนี่ยก็เจอกันที่ปลายไส้นะครับโซน 76 นะครับผมกับโซน 71 ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ H4 นะครับ4ชั่วโมงนะครับตรงนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นแนวรับนะครับที่ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับเป็นชุดสวิงตรงนี้เนาะ แล้วก็ใน 4 ชั่วโมงครับราคาปัจจุบันเนี่ยได้มีการหลุดนะครับกรอบเทรนที่เป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยกดตัวลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมามีค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะงั้นครับแนวต้านวันนี้ครับจะอยู่ที่ 3340 นะครับ อันนี้ให้ไว้เป็นแนวต้านก่อนนะครับเพราะว่าเป็นโซน retest โซนนี้นะครับผมถ้าเขาดีด rebound ขึ้นมานะครับโซนนี้มีโอกาสที่จะย่อลงไปแรงๆนะครับไป test ที่ 76 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอไปดูใน frame 1 ชั่วโมงนะครับในส่วนของ 1 ชั่วโมงครับโซนนี้เป็นโซน retest ที่โดนทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเขาดีดกลับขึ้นมานะครับน่าสนใจเนาะ ก็จะมีชุดประมาณโซนนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะถึง 40 นะครับก็จะมีโซน 32 นะครับ ประมาณ 3332 อันนี้เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับผม ส่วน Target ก็มองไว้ที่โซนแนวรับข้างล่างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 75 หรือ 76 ตรงนี้นะครับ ส่วนหากราคาทะลุขึ้นไปต่อนะครับผมก็จะไปที่ประมาณ 3360 ด้านบนนะครับอันนี้เป็นโซนแนวต้านนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปวางแผนกันดูครับแนวรับวันนี้ครับให้ไว้3276ครับ3270นะครับข้างล่างตรงนี้เลยถ้าราคาลงมา test ครั้งแรกเนี่ยน่าจะมีรอบเด้งนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเด้งตรง gap ไปที่เรียบร้อยแล้วส่วนแนวต้านครับมองไปที่3333ครับ3340แล้วก็3360นะหาก กลับ rebound ขึ้นมา test โซนนี้นะครับเดี๋ยวหาจังหวะสะสม S กันก็ค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะครับ นะยังไงลองวางแผนกันดูนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดู BTC USD ครับในส่วนของBTC USD ราคาเนี่ยได้กลับขึ้นมานะครับ test กรอบเทรนด้านบนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมองว่าโซนนี้จะเป็น low ที่เป็น high ที่ต่ำลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ ก็จะอยู่ที่ 106,700นะครับหากราคามา test ปุ๊บแล้วมีแรงขายลงไปเลยนะครับ น่าจะ ต้องหลุด low ตรงนี้ลงไปให้ได้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยเทลงไปต่อแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมาสแกนแนวรับกันก่อนนะครับแนวรับวันนี้จะอยู่ที่ประมาณชุดนี้นะครับที่เป็นปลายไส้ตรงนี้นะอาจจะลงมาเคลียร์ไส้ก่อนแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นไปทำแนว retest นะครับหลังจากนั้นค่อยทุบลงมาแรงๆนะแต่เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะหลุด low นะครับตรงนี้ลงมาได้หรือเปล่านะครับถ้าหลุดตรงนี้ลงมาได้ก็จะเป็นการ break down ลงมา test swing low นี้นะครับแล้วก็ค่อยดีดขึ้นไป แนวรับวันนี้ครับให้ไว้104นะครับผมถ้าราคาย่อตัวลงมานะครับอาจจะมีรอบเด้งขึ้นไป test แถวๆบริเวณกรอบเทรนด้านบนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเทลงมาแรงๆนะครับส่วนแนวต้านครับให้ไว้106,500นะครับแนวรับสุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าหลุด104ตรงนี้ลงมานะครับก็เจอกันที่1,700,000ด้านล่างเลยนะครับผมเพราะว่าโซนนี้มันเป็น clean zone นะครับไม่มีอะไรที่ เขาเรียกว่าเป็นแนวรับนั่นเองนะครับก็น่าจะไหลลงมายาวๆได้เลยถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ลงมานะก็ <laughs> เจอข้างล่างเลยประมาณนี้หากใครที่ B ตรงนี้ก็อาจจะวาง stop loss ประมาณสัก 1,000 ถึง 2,000 จุดก็พอนะครับ อ่ะยังไงลองวางแผนดูนะครับ ต่อไปครับเราไปดู EUR USD ครับผมสำหรับคู่ของ EU ครับราคากดตัวลงไปนะครับตอนแรกเนี่ยมองว่าเฮ้ยโอกาสที่ราคา จะเทเป็นฝั่งของขาลงก็มีนะครับแต่สุดท้ายครับไม่ได้กดตัวลงนะครับแล้วก็พุ่งกลับขึ้นมาแรงๆเลยนะครับอันนี้รอดูอีกทีนึงว่าเขาจะ แต่ยังไงนะในตลาดบ่ายนะครับหากสามารถชนะ 101,400 ตรงนี้ขึ้นมายืนได้นะครับก็น่าจะไปกันต่อที่ 1.15 ด้านบนนะครับแต่ถ้าหลุด low เดิมตรงนี้ลงไปเนี่ยอาจจะหาจังหวะเด้งแล้วก็ follow S ได้นะเพราะว่าแนวรับตรงนี้จะเป็นการหลุด low อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้ก็จะไปเจอกันที่โซน demand ของ 1 ชั่วโมงนะครับ จะอยู่แถวแถว 1.12800 ด้านล่างนะครับผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวลองวางแผนกันดูนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูเชิงข่าวกันนะครับ ในส่วนของข่าววันนี้ครับไม่มี US ดอลลาร์กล่องแดงนะครับ แต่ก็จะมีเป็น EUR นะครับ เป็น Bank Holiday นะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ไม่มีกล่องแดงครับ วันพุธครับจะเป็น US ดอลลาร์ข่าวกล่องแดง CPI นะครับ วันพฤหัสครับจะเป็น US ดอลลาร์ PPI นะครับผม แล้วก็วันศุกร์ครับจะเป็น US ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นพุธพฤหัสศุกร์ครับน่าจะเหวี่ยงค่อนข้างแรงอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของราคาทองคำครับ อาจจะไม่ได้อิงกับข่าวมากนะ แต่ผมมองว่าเนี่ยโซนพวกเนี้ย โอกาสที่จะวิ่งในกรอบนี้มีนะครับผม กรอบล่างจะอยู่ 74 นะครับ กรอบบนจะอยู่ 33 นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าน้องจะกลับมาหรือเปล่านะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของวิเคราะห์กราฟประจำวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็หากท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มครับ สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอครับ เข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลย แล้วก็หากท่านไหนที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่ม Signal นะครับ รวมไปถึงคลาสเรียนต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่น้องไอมินได้เลยนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ